สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้จะพาไปดูแนวทางเลขเด็ด ตัวเลขที่น่าสนใจ ประจำวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เราไปดูแนวทางของดุ่ย ภรัญฯนะครับ ชื่อนี้การันตีในความแม่น โดยดุ่ย ภรัญฯได้วางเลขมาแล้วหกงวด หลุดไปหนึ่งงวดนะครับนอกนั้นเข้าหมด เรามาดู ดุ่ย ภรัญฯ วางแนวทางหนึ่งธันวาหกสาม ก่อนที่จะดูเรามาดูสถิติย้อนหลังของดุ่ย ภรัญฯนะครับ หนึ่งกันยาหกสามเลขที่ออกเก้าเก้าเจ็ดและเก้าแปด ของดุ่ย ภรัญฯมาให้เจ็ดเก้าและแปดเก้านี่เข้าตัวกลับนะครับผม เป็นต่องวดสิบหกกันยาหกสามเลขออกศูนย์แปดสามและห้าเจ็ด งวดนี้ดุ่ย ภรัญฯให้เข้าตรงๆครับแปดสามบน ไปต่องวดหนึ่งตุลาหกสามเลขออกแปดเก้าสามและห้าเก้า ดุ่ย ภรัญฯชี้ไปที่เก้าสามงวดนี้ก็เข้าบนเต็มๆเลยครับเก้าสาม ไปต่องวดสิบหกตุลาหกสาม ออกศูนย์ห้าหนึ่งและสามแปด ดุ่ย ภรัญฯให้หนึ่งห้าห้าหนึ่งนะครับ นี่เข้าเลข ตัวกลับครับผม มาดูงวด หนึ่งพฤศจิกาหกสาม เป็นงวดแรกที่ดุ่ย ภรัญฯให้หลุดนะครับ หวยออกสี่ศูนย์สี่และสี่สิบดุ่ย ภรัญฯให้สองสามสามศูนย์นะครับ แล้วมาดูงวดที่ผ่านมาครับสิบหกพฤศจิกาหกสาม เลขที่ออกหกหกหนึ่งและสี่หก ดุ่ย ภรัญฯให้สี่หกหกสี่นะครับให้สี่หกเต็มๆเลยครับ เข้าล่างเต็มๆเลยงวดนี้ เรามาดูงวดหนึ่งธันวาหกสาม ดุ่ย ภรัญฯให้เด่นสองและเจ็ด ย้ำนะครับเลขเด่นของดุ่ย ภรัญฯหนึ่งธันวาหกสาม สองและเจ็ด เรามาดูชุดสามตัวของดุ่ย ภรัญฯที่วางไว้ มีเลขหกสามสอง หกสี่สอง หกห้าสอง หกสี่เจ็ด หกหกเจ็ด หกแปดเจ็ด นี่ชุดสามตัวนะครับถ้าใครชอบ ชุดสามตัวก็จัดไปนะครับ ถ้าเกิดใครไม่ชอบมาดูชุดสองตัวที่ดุ่ย ภรัญฯวางไว้นะครับมีสามสอง สี่สอง ห้าสอง สี่เจ็ด หกเจ็ด แปดเจ็ด และเลขชอบส่วนตัวเลขที่ดุ่ย ภรัญฯตามตลอดคือเลขแปดศูนย์นะครับนี่ชุดสองตัวนะครับ และดุ่ย ภรัญฯยังคัดออกมาอีกให้อีกนะครับ ให้เหลือสองตัวก็มีเลขสาม สอง และแปด เจ็ด ถ้าใครอยากจะซื้อ ชุดเจ็ดตัวก็ได้ครับ ชุดสองตัวหรือชุดสามตัวก็ได้แล้วแต่ชอบ แล้วแต่ถูกใจนะครับ มีให้เลือกหลายช้อยนะครับสามตัวสองตัวและสองตัวคัดมาเน้นๆนะครับ ดุ่ย ภรัญฯยังบอกว่า แนวทางฉลากกินแบ่งรัฐบาล เน้นใบที่ถือนะครับคือเลขสาม สองและแปด เจ็ด เน้นบนกับล่างเงินของท่านไม่ชอบเลื่อนผ่านนะครับ เป็นไงครับท่านผู้ชมทุกท่าน ชอบตัวไหนจัดไปนะครับ อย่าลืมนะครับถ้าถูกอกถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งและกดติดตามเพื่อให้กำลังใจกับทางช่องด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ